สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำที่ดินติดคลองนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกด้วยครับ ในราคาเพียงแค่ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้ครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นส4จ ขายในเนื้อที่ 20 ไร่นะครับ ตัวที่ดินเป็นโคกหนองนานะครับ เป็นที่กึ่งนากึ่งสวน นาดอนครับ มีสวนป่าอยู่ในที่ดินพอสมควรครับ ที่ดินติดคลองสาธารณประโยชน์ยาวประมาณ 250 เมตรครับ ทางเข้าเจ้าของแจ้งเปลี่ยนจากรางสาธารณะเป็นทางสาธารณะนะครับ พร้อมถมดินปรับถนนทำทางให้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงที่ดินนะครับ ใกล้ทางลาดยางเส้นสำรองน้ำไฟ 150 เมตรครับ ใกล้เซเว่นโรงเรียนสายมิตร 600 เมตรนะครับ ใกล้โรงเรียนสายมิตรเทคโนโลยีสายมิตร 700 เมตร ใกล้วิทยาลัยการอาชีพ 600 เมตรครับ ใกล้อำเภอกบินทร์บุรีสถานีตำรวจแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ตลาดไทยประคอง 2 กิโลเมตร โรงพยาบาลกบินทร์บุรี นิคมไฮเทค 5 กิโลเมตรนะครับ ห่างนิคมอุตสาหกรรม 304 ระยะทางแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างนิคมกบินทร์บ้านโคกอุดม 20 กิโล ห่างนิคมเครือสหพัฒน์ 16 กิโลเมตรครับ ที่ดินเหมาะทำคาเฟ่ กาแฟ แลนด์มาร์ค เหมาะสำหรับทำแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารรีสอร์ทที่ดินจัดสรรแบ่งขายได้นะครับ บ้านสวนเกษตร สวนปลูกทุเรียนผลไม้ต่างๆ สวนป่าหรือซื้อเก็บเก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ หรืออื่นๆนำไปพัฒนาต่อได้ครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนนะครับ ขายยกแปลง 20 ไร่ ราคา 6 ล้านบาทถ้วนครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงคุณมนัสได้เลยนะครับ รวมถึง ID Line ผมลงที่ใต้คลิปแล้วนะครับ และเจ้าของยังรับซื้อที่ดิน รับจำนอง รับฝากขายด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้าไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ